สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ หกศูนย์หกสามหนึ่ง ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข หก มาทำงานข้างบนนะคะ เอาละค่ะ จากสูตรนี้เดินติดกัน สี่ วันแล้ว วันนี้มาคำนวณกันต่อกับหลักสิบล่างได้แก่เลข สาม บวกด้วยเลข สอง ตามสูตรค่ะ สาม บวก สอง ได้ ห้า เราจะเอาเลข ห้า มาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนั่นก็คือเลข หก ค่ะ เอาละค่ะ ห้า กับ หก งวดนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่สองนะคะ สองชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ